สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้อง FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ สำหรับมื้อนี้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกันแล้วไปน้อค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ <laughs> ค่ะ มื้อนี้ทักทายกันช่วงสายๆ ค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ มื้อเช้าปล่อยไปแล้วหนึ่งคลิปเด้อพี่น้อง FC ค่ะ ค่ะ <coughs> มื้อนี้ซ้อเขียวกะมีแนวทางมาบอกตัวเลขตัวดี ให้กับพี่น้อง FC ฟังในสายคุณยายจิตสัมผัสกับองค์ปู่พญานาคนะคะ เป็นยายหลานกันกับที่หลานสัมผัสพญานาคได้เหมือนกันค่ะ ที่ลงไปเที่ยวเมืองบาดาลกันทั้งคู่เนาะพี่น้อง FC คะ มื้อนี้มีตัวเลขชอบส่วนตัวของคุณยายสัมผัสพญานาคเนาะค่ะ คุณยายเที่ยวเมืองบาดาล ชีวิตปัจจุบันนะคะ ไม่ใช่อดีตค่ะ พี่น้อง FC คะ มีตัวเลขตัวมัก ตัวฟันธง ตัวที่เราชอบเป็นการส่วนตัวมาแจกพี่แจกน้องให้เป็นแนวทางกันค่ะ พี่น้อง FC คะ ค่ะ แต่ส่วนอื่นซ้อเขียวอยากจะบอกบุญกับพี่น้อง FC ว่า วันที่ 18 พฤศจิกายนเป็นบุญกฐินวัดป่าจอมศรีเนาะ ของพระอาจารย์สุรพงษ์เพิ่นเนาะค่ะ พี่น้อง FC คะ สำหรับพี่น้องสายบุญที่นับถือพระอาจารย์สุรพงษ์วัดป่าจอมศรี อยากร่วมบุญกฐินกับพระอาจารย์กะ <coughs> ติดต่อมาทางซ้อเขียวได้เนาะค่ะ พี่น้อง FC คะ สำหรับต้นกฐินต้นกองละบาทเนาะ ต้นกฐินกองละบาทค่ะ พี่น้อง FC คะ ถ้าผู้ใดอยากร่วมบุญกับซ้อเขียวกะร่วมส่งปัจจัยมาทางซ้อเขียวพารวยได้ค่ะ พี่น้อง FC คะ แล้วผู้ใดผ่านช่องซ้อเขียวพารวยเป็นต้นเงินกับซ้อเขียวพารวยเพื่อที่จะเดินทางไปถวายพระอาจารย์สุรพงษ์วัดป่าจอมศรีเนาะค่ะ พี่น้อง FC คะ กะจะมีรายชื่อเข้าไปให้พระอาจารย์สะเดาะเคราะห์ สะเดาะบังสุกุลเป็นบังสุกุลตายให้เนาะค่ะ พี่น้อง FC คะ แล้วไผผ่านทางช่องซ้อเขียวพารวย จะได้วัตถุมงคลส่งทุกคนเลยนะคะ พี่น้อง FC คะ ซ้อเขียวจะดำเนินการส่งให้กับพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ สำหรับผู้ใดที่ร่วมบุญมาในงานนี้ ส่งปัจจัยมาในนามซ้อเขียวพารวย ซ้อเขียวก็จะเฮ็ดต้นเงินเป็น FC ซ้อเขียวพารวย ร่วมทำบุญทำกุศลกับพระอาจารย์วัดป่าในงานกฐินนี้ จะเป็นต้นเงินส่วนตัวของ FC ซ้อเขียวพารวยเนาะ เป็นสายบุญของซ้อเขียวพารวยค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ ไผอยากร่วมบุญกับซ้อเขียวพารวยกะร่วมอนุโมทนามากับซ้อเขียวกะ <coughs> วันที่ 18 ต้นเงินตั้ง วันที่ 19 ถวายค่ะ บอกบุญในมื้อนี้คือ ผู้ใดสายบุญพี่น้อง FC ทุกท่านอยากเข้ามาร่วมเป็นต้นเงินต้นเดียวกันกับซ้อเขียวพารวยกะ ร่วมสมทบมาได้ทางหมายเลขบัญชีซ้อเขียวติดต่อมาได้เลยค่ะพี่น้อง FC คะ แล้วก็แจ้งรายชื่อมา ซ้อเขียวจะเอารายชื่อนี้ไปให้พระอาจารย์สวดบังสุกุลเป็นบังสุกุลตายสะเดาะเคราะห์ให้พี่น้อง FC ได้มีชีวิตที่ดีขึ้น รุ่งโรจน์ ดาวรุ่งพุ่งแรงคือสายบุญของพี่น้อง FC ซ้อเขียวพารวยค่ะ พี่น้อง FC คะ ซ้อเขียวขออนุโมทนาสาธุกันไปกับพี่น้อง FC ทุกท่านที่มีใจใส่ศรัทธาร่วมบุญบริจาคทำบุญกองกฐิน วัดป่าจอมศรีมาร่วมกันกับซ้อเขียวพารวยเนาะพี่น้อง FC คะ และทุกท่านที่ส่งร่วมบุญกฐินมากับซ้อเขียวพารวยจะได้วัตถุมงคลทุกท่านค่ะ ตอบสนองกลับไปให้พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะ พี่น้อง FC คะ ถ้าไผร่วมบุญมากะ ซ้อเขียวกะมีแนวตอบบุญแทนคุณก็คือวัตถุมงคลจากอาจารย์วัดป่าจอมศรีเนาะ ให้กับทุกคนค่ะ แจ้งรายชื่อแจ้งยอดมา กว่าจะถึงมื้อวันที่ 18 กะคงจะอีกหลายมื้ออยู่เนาะ แต่เราก็ต้องรวบรวมเป็นวันที่ 17 รวบรวมยอดต้นเงินกองละบาทของเรานะคะ พี่น้อง FC คะ ถือว่าทุกคนเป็นส่วนร่วมกับซ้อเขียวพารวยค่ะ เดี๋ยวซ้อเขียวจะได้ลงรายชื่อลงนามเนาะ แล้วก็ทำกองบุญกองกฐินต้นละบาทเนาะค่ะ พี่น้อง FC ขออนุโมทนาสาธุกับพี่น้องทุกคนเด้อค่ะ ซ้อเขียวจะนำพาพี่น้องไปสู่สวรรค์ ไปสู่สิ่งดีๆ เนาะ พี่น้องสายบุญทุกท่าน ไผเข้ามาหาซ้อเขียวบ่ผิดหวังกับการทำบุญค่ะ พี่น้อง FC คะ อันนี้แนะนำไปให้กับสายบุญทุกท่านเนาะค่ะ จิตจะเลื่อมใสได้ก็ต้องมีจิตใจใสศรัทธาที่ร่วมกันค่ะ พี่น้อง FC ถ้าสายบุญบ่ถึงบ่ฮอด สายแน่นบ่พาไป จะบ่พ้อกันในช่องซ้อเขียวพารวยค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับสายบุญทุกท่านที่เข้ามาพบมาพ้อกับซ้อเขียวพารวยเนาะค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ ค่ะ <coughs> สำหรับตัวเลขของคุณยายที่ว่าเพิ่นไปสัมผัสกับพญานาคเนาะค่ะ เฮาก็ไปฟังคลิปของเด็กมีเซนส์สัมผัสกับองค์ปู่พญานาคได้ และเที่ยวลงเมืองบาดาลทุกวัน 4 ทุ่มนะคะ ผู้ใดที่ได้เข้าไปฟังเนาะ ทุกวันเวลา 4 ทุ่มค่ะ แต่ตัวนี้เป็นตัวเลขของคุณยายเพิ่นที่ได้ตัดสินใจซื้อก่อนจะออกคลิปแล้วนะคะ ค่ะ นี่เป็นตัวเลขสายบุญของคุณยายที่มีองค์ปู่พญานาคร่างสีทอง คอยดูแลคุณยายอยู่เนาะค่ะ พูดอยู่นี่ซ้อเขียวขนคิงลุกนะคะ เว้าไปจิตสื่อไปค่ะ ขอสายบุญของคุณแม่ ขนคิงลุกอีหลีเด้พี่น้องเอฟซี ซ้อเขียวเว้าจริงค่ะ ขอสายบุญของพี่น้อง คุณยายสำเนียง ซึ่งเป็นสื่อจิตกับปู่พญานาคองค์สีทอง ให้มาดลจิตดลใจให้พี่น้องเอฟซีของซ้อเขียวจงมีแต่ความสุขความเจริญ ให้ถูกหวยรวยเบอร์กันสุผู้สุคน มีเงินมีทอง มีกินมีใช้ ทุกสิ่งอย่างอย่าขัดสนในชีวิต จงปลอดภัยในการเดินทาง ขอให้ชีวิตที่ดำรงไปนี่ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ราบรื่นในการงานในชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างเด้อ สาธุ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ สิ่งที่ซ้อเขียวได้สื่อในมื้อนี้ ดลจิตดลใจให้ซ้อเขียวได้มาเว้านี่ มันบ่แม่นเรื่องเสแสร้งเด้อพี่น้องเอฟซีคะ เป็นเรื่องจริงค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ ค่ะ สำหรับตัวเลขเนาะ คุณแม่ลาวว่า เว้ากับซ้อเขียวโดยตรงเด้ มื้อนั้นบ่ปล่อยเด้ ปล่อยแต่ของหลานเนาะ ค่ะ มื้อนี้คุณยายเพิ่นกะมาปล่อยค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ บอกซ้อเขียวเป็นทางการก็แล้วแต่ซ้อเขียวจะไปปล่อยเนาะ ค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ แต่ถ้าเฮาได้เลขตัวนี้ กับเลข 069 เนาะ ของน้องเนาะ ค่ะ ของน้องในนามสื่อเจตนารมณ์ของปู่องค์ดำเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ ส่วนหนึ่งที่เกิดบ่ได้มาเนาะ ส่วนหนึ่งที่กินทานมาทางพระอาจารย์ออด แบบว่าถ้าผ่านสายบุญมาทางซ้อเขียวนี่เนาะ พี่น้องเอฟซีคะ เกิดเลขชุดนี้เข้ามาปั๊บ สายบุญทุกคนถ้ากินทานผ่านมาทางช่องซ้อเขียวนี่ ซ้อเขียวจะแยกแยะเป็นส่วนของน้องด้วยนะ แล้วก็แยกแยะเป็นส่วนของพระอาจารย์วัดป่า กะอยู่ที่ว่าดุลพินิจของพี่น้องเอฟซีว่าจะให้แยกของผู้นี้เป็นของสร้างองค์ปู่มุจลิน ส่วนนี้เป็นการสร้างซอยน้องมีเซนส์เนาะ เด็กมีเซนส์สัมผัสจิตพญานาคและคุณยายเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เพราะว่าความเป็นอยู่ของบ้านคุณยายกะบ่ได้เลิศหรูเพอร์เฟกต์อิหยังค่ะ แต่เพิ่นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลเลี้ยงดูปัดเป่าในสิ่งที่บ่ดีออกไปค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ ซ้อเขียวจะแยกแยะเป็นสัดเป็นส่วน เพราะว่ามีพี่น้องเอฟซีว่าเป็นหยังคือบ่ขึ้นหมายเลขบัญชีของน้องขึ้นมาแน่ เพราะว่าจะเอาไปซอยน้องเนาะ แต่ว่าซ้อเขียวบอกไปว่า มันขึ้นบ่ได้ค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ผิดกฎระเบียบยูทูบเบอร์ค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ เพิ่นจะปิดช่องเนาะ กะเลยขอเป็นว่าไผสนใจอยากซอยน้อง เป็นการส่วนตัวกะโทรมาทางซ้อเขียว เดี๋ยวซ้อเขียวจะขึ้น จะแจ้งหมายเลขบัญชีให้แล้วก็ซอยน้องไปเนาะค่ะ ตอนนี้น้องกำลังเรียนอยู่ ป.1 ค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ คุณยายกะลำบากอยู่เนาะ เฮือนซานกะเศร้าๆหมองๆค่ะ พี่น้องเอฟซี ก็บ่ได้ต่างจากเฮือนซ้อเขียวเด้ ซ้อเขียวกับเฮือนเศร้าเฮือนหมองคือกันเด้ แต่บ่รู้ว่าเป็นจั่งใด คนสายนี้เป็นหยัง คือบ่สอใส แต่หม่องอยู่หม่องเซามันเป็นจั่งใดค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ แต่ชีวิตนี่บ่สมพอตกต่ำกะบ่สม ถ้ามันจะตกต่ำมันก็บ่ตกต่ำได้ไหมคะ พี่น้องเอฟซีค่ะ เหมือนมันจะลำบากแต่ก็ไม่ลำบาก เหมือนจะตกต่ำแต่ก็ไม่ตกต่ำ เป็นจั่งซี้เด้ค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ พยายามสังเกตตัวเองเด้อพี่น้องสายบุญทุกคนค่ะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่รวยไม่เลิศเลอไม่เพอร์เฟกต์ แต่ไม่ขัดสนลำบากยามจะใช้ เพราะสายบุญดึงเรามาอยู่ด้วยกัน พระองค์เทวันเพิ่นซอยเฮาอยู่เบื้องบนค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเฮามาติดตามตัวเลขของคุณยายเที่ยววังบาดาลเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ สำหรับตัวเลขแนวทางของคุณยายเที่ยววังบาดาลเนาะค่ะ เป็นตัวเลขที่ชอบส่วนตัวนะคะ พี่น้องเอฟซีคะ งวดวันที่ 16 เดือนพฤศจิกายน 66 ชอบส่วนตัวนะคะ คุณยายเที่ยววังบาดาลเนาะค่ะ เป็นยายหลานกันกับเด็กมีเซนส์เที่ยววังบาดาลนะคะ พี่น้องเอฟซีคะ ค่ะ ได้มา 14 11 และ 16 ค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ เลขชอบส่วนตัวเนาะ 14 11 16 ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ ค่ะ ค่ะ 14 11 16 ค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ ซ้อเขียวแนะนำเพื่อเป็นแนวทางค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ ใส่ดุลพินิจพิจารณญาณในการรับชมค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ นี่คือสายบุญเนาะ พี่น้องเอฟซีคะ ซ้อเขียวกะขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญร่ำรวยสุผู้สุคน สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกประการค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้พ้อกันเพียงแค่นี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ